สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูตำรากันนะครับ เป็นสูตรวิ่งตัวเดียวสี่สูตรนะครับ ก็มาดูกันครับว่าในงวดนี้นะครับ จะมาหรือไม่มานะครับ จะผ่านไม่ผ่าน ก็ยกตัวอย่างให้ดูสี่งวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น เรามาเริ่มคำนวณนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ บวกห้าคงที่นะครับ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเราจะใช้หลักร้อยนะครับ บวกสามคงที่นะครับ ร้อยหนึ่งครั้งบวกสามคงที่นะครับ หกบวกสามเป็นเก้านะครับ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด ดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเราจะใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันสามครั้ง สามบวกสองเป็นห้านะครับ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด หกบวกศูนย์เป็นหก ห้าบวกศูนย์เป็นห้านะครับ นี้เรามาดูสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ เราจะใช้หลักร้อยสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ สองบวกหก เป็นแปดนะครับ แปดบวกเก้าคงที่นะครับ เป็นเจ็ด สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกเก้าคงที่เป็นสองนะครับ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเก้าคงที่เป็นห้า ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกเก้าคงที่เป็นห้านะครับ ก็ทั้งหมดสี่สูตรนะครับ วันนี้มาครบสี่ตัวนะครับ วันนี้ วันนี้ครบสี่ตัวนะครับ เรามาดูกันในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสูตรแรกนะครับหลักแสนบวกห้าคงที่นะครับเจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสองนะครับสูตรที่สองนะครับหลักร้อยบวกสามคงที่นะครับห้าบวกสามคงที่เป็นแปด สูตรที่สามนะครับ
ผู้ฟังคะสำหรับยา
แปดสามยี่สิบสี่ครับสองบวกสี่เป็นหกนะครับ
ปวดเมื่อยตามร่างกาย
แล้วก็สูตรที่สี่นะครับ
มีอาการส่อว่า
ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นศูนย์นะครับเราจะได้เลขไม่ซ้ำกันนะครับในงวดนี้นะครับนั่นก็คือสองแปดหกศูนย์นะครับ
ยาบ้าง ยากระใสชนิดเม็ดของหมออนันต์ไม่ใส่สารสเตียรอยด์นะคะหมออนันต์สุวรรณโอสถโต๊ะเตียหมูเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า หนึ่ง
นี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ เป็นหนึ่งแนวทางนะครับให้สมาชิกท่านได้พิจารณากันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ที่โอของเรานะคะ